ที่อำเภอเมืองปัตตานีเกิดเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารพรานนาวิกโยธินบริเวณเชิงสะพานตะลุโบะตำบลปะกาฮารังเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสิบคนโดยในจำนวนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ถึงเก้านาย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่เจ้าหน้าที่กรมทหารพรานหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเก้านายเดินทางด้วยรถยนต์กระบะหุ้มเกราะมุ่งหน้ากลับจากการซ่อมรถที่ค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีไปยังหน่วยในจังหวัดนราธิวาส ขณะที่เดินทางถึงเชิงสะพานตะลุโบะตำบลปะกาฮารังอำเภอเมืองปัตตานีซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างทำให้สภาพช่องการจราจรค่อนข้างแคบ เจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ก่อเหตุรู้การเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่จึงนำระเบิดแสวงเครื่องแบบติดตั้งเร็วลอบวางไว้แล้วรอจังหวะที่รถยนต์ของเจ้าหน้าที่มายังจุดเกิดเหตุจากนั้นเป็นการจุดชนวน แรงระเบิดทำให้รถยนต์ด้านหน้าเสียหายขณะที่เจ้าหน้าที่ทั้งเก้านายหลังเกิดระเบิดได้ลงจากรถยนต์และหาที่ปลอดภัยกำบังและเตรียมจู่โจมแต่ไม่มีการก่อเหตุซ้ำเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ทั้งเก้านายถูกนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลปัตตานี นอกจากนี้ยังพบว่ามีคนงานก่อสร้างที่ขับรถยนต์บรรทุกทรายมายังพื้นที่ก่อสร้างตามหลังรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนขณะนี้อยู่ระหว่างการปิดกั้นพื้นที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่ อี โอ ดี เข้าตรวจสอบและเก็บรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุต่อไป